ค่ะดิฉันชื่ออารมณ์จันทเมานะคะในเพจของเจ๊ตุ๊กกล้วยฉาบที่รู้จักกันดีที่มาที่ไปของกล้วยฉาบทุกวันนี้ก็แรกเริ่มเดิมทีที่บ้านเป็นชาวสวนแล้วก็ปลูกกล้วยน้ำว้าเป็นจำนวนมากไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็ลองผิดลองถูกในการทำขนมออกมาขายในท้องตลาดก็อยู่ไม่ได้นานเราก็เลยคิดค้นวิธีที่จะเอามาทำอะไรโดยที่ว่าอยู่ได้นานสามารถอยู่ได้หลายวันโดยการเอามาแปรรูปไปทำกล้วยฉาบ ลองผิดลองถูกอยู่หลายปีกว่าจะได้มาเป็นกล้วยฉาบทุกวันนี้นะคะ วิธีการทำแต่ละขั้นตอนก็อาจจะยุ่งยากนิดหน่อย ตอนเช้าเราจะไปดูกล้วยช่วงบ่ายเราจะตัดกล้วย เพราะทำไมเราถึงเลือกตัดกล้วยในช่วงบ่ายเพราะช่วงบ่ายจะความเป็นแป้งจะเยอะช่วงเช้าจะมียางเยอะเราจะตัดมาทำไม่ได้กล้วยจะไม่มีความกรอบตัดกล้วยเสร็จเราก็มาเลือกเบอร์ในการวิธีการเลือกเบอร์ก็ดูจากความหวานในตัวกล้วย กล้วยเอทลายไหนหวานเราจะ เอชำแหละแล้วก็เอามาทอดก่อนเพราะว่ามันจะสุก เราก็เลยต้องมีเบอร์ในกะละมังแต่ละเบอร์เพื่อว่าไล่ทอดไปแต่แต่กะแต่กะละมังค่ะ แล้วก็ เราก็เริ่มจำหน่ายมา จากห่อละสี่บาทมาเป็นสิบบาทปัจจุบันขายอยู่ณที่นี้กิโลละสองร้อยบาทราคาขึ้นลงกับวัตถุดิบตามท้องตลาดนะคะทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็ เราก็มีการชวนญาติพี่น้องจับกลุ่มแล้วก็มาทำกันในกลุ่มเครือญาติทุกวันนี้ที่ทำกันอยู่ก็ส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะเป็น ญาติพี่น้องแล้วก็ ทุกคนในหมู่บ้านที่ว่าไม่มีงานทำเราก็จะดึง มาทำเพื่อให้มีรายได้กระจายสู่รายได้สู่หมู่บ้าน ตอนนี้ทางร้านก็มีจำหน่ายอยู่สามขนาดนะคะขนาดแรกก็คือหนึ่งร้อยกรัมเราจะขายอยู่ในราคาห่อละยี่สิบห้าบาทค่ะ แล้วก็ขนาดที่สองคือสองร้อยห้าสิบกรัมเราจะขายอยู่ในราคา ห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ขนาดที่สามคือ ห้าร้อยกรัมเราจะขายอยู่ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ รสไหนที่ขายดีที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นรสเค็มค่ะเพราะลูกค้าจะแบบว่ารสธรรมชาติแล้วก็จะมีรสหวานในตัวกล้วยนิดนึงส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะติดเป็นรสเค็มเยอะค่ะ
ครับก็ต้องขอ สวัสดีนะครับก็ผมนายสิทธิชัยนะครับมากยอด นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เขาชราช นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณ นะครับโครงการดีๆ นะครับ U ทู T นะครับที่ ได้เข้ามา พัฒนานะครับแล้วก็สนับสนุน นะครับใน การทำ กิจกรรมนะครับกล้วยฉาบนะครับใน ชุมชน นะครับกับผมเอง นะครับในตำบลเขาชราชนะครับส่วนหนึ่งก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากสถาบันเทคโนโลยีนะครับพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นะครับวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นะครับจังหวัดชุมพร นะครับก็ได้มีสมาชิก นะครับของ ยู ทู ที นะครับเข้ามาช่วย นะครับใน การพัฒนานะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ นะครับกล้วยฉาบ คงเป็นผลดีนะครับกับชาวเกษตรกรนะครับของพี่น้องตำบลเขาไชยราชนะครับที่มีโครงการดีๆนะครับ ยู ทู ที นะครับที่เข้ามา สนับสนุนนะครับในโครงการของตำบลเขาไชยราชนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ